สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านสิริเพชรปิ่นเกล้าจรัญหลังนี้เลย โอเคต้องบอกนะครับว่าหลังนี้เนี่ยผมถ่ายไปแล้ว1คลิปนะครับซึ่งเป็นคลิปหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะครับสำหรับหลังนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด3คลิปนะครับคลิปแรกถ่ายไปแล้วส่วนคลิปที่2ก็จะเป็นคลิปนี้คลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับงานห้องครัวหลังบ้านนะครับถ้าใครอยากดูนะครับห้องครัวทาวน์โฮมหลังบ้านรับชมที่คลิปนี้ได้เลยและคลิปสุดท้ายก็จะเป็นคลิปต่อไปจะเป็นงานมุ้งลวดเหล็กดัดทั้งหลังนะครับเรามาดูกันว่างานเป็นยังไงนะครับอ้าวตามเข้ามาเลยตามมา ดูหลังคาก่อนหลังคารีวิวไปแล้วประมาณนี้เลยข้างบนเรียบร้อยนะครับ ใครอยากดูงานรีวิวของหลังคาหลังนี้ผมพูดด้วยนะว่าทำไมต้องตั้งเสาแยกส่วนแล้วทำไมต้องยึดกับตัวบ้านไม่ยึดกับตัวบ้านเป็นยังไงต่างกันยังไงห้ามพลาดเลยคลิปที่แล้วย้อนกลับไปดูนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นแวบๆว่าหลังคาข้างตัวบ้านเป็นยังไงเอาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ท่านผู้ชมดูครับนี่เลยหลังคาข้างตัวบ้านถ้าใครอยากดูรายละเอียดลึกๆนะครับคลิปแรกเนาะเราจะไปดูห้องครัวกันตามมาครับเดี๋ยวเดินผ่านกลางตัวบ้านเลยตามมา โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมากับความร้อนจริงๆนะครับเปียกหมดแล้วนะครับเหงื่อโซกเลยนะครับถ้ายังไงก็ขออภัยที่แบบ พูดไปปาดเหงื่อไปแล้วกันนะครับต้องบอกว่าร้อนจริงๆนะครับตามเข้ามาข้างในครับตามมา โอเค หลังนี้เลยโอ้โหสวยงาม ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะ ประมาณนี้เนาะ ต้องบอกนะครับว่าห้องครัวหลังนี้เป็นห้องครัวหัวมุมนะครับหลังหัวมุมเลยซึ่งเราจะสามารถทำห้องครัวเนี่ยเต็มเท่ากับตัวบ้านได้แล้วก็มีพื้นที่โซนซักล้างอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับแต่ถ้าเป็นทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยเราจะต้องแบ่งเป็น2 step จำได้ไหมเอ่ยอาจจะต้องกั้นประตูตรงนี้นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปห้องครัว2 step ของทาวน์โฮมหลังกลางก็พยายามย้อนกลับไปหาดูได้เลยผมลงไว้หลายคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นห้องครัวหลังมุมนะครับแต่เป็นห้องครัวที่เขาลงเสาเข็มแล้วซึ่งเป็นเสาเข็มจากโครงการของสิริเพชรนะครับต้องบอกว่าทาวน์โฮมสมัยนี้นะครับโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะลงเสาเข็มหลังบ้านเพื่อสำหรับงานต่อเติมไว้เกือบทุกโครงการเลยยกตัวอย่างเช่นสิริเพชรหลังนี้ที่ผมมาถ่าย โกลเด้นนะครับกัตโต้ นะครับ อะไรอีกอะพฤกษา นะครับพฤกษาวิวบ้านพฤกษามีหมดนะครับเสาเข็มสมัยนี้นะครับแล้วก็แบรนด์อื่นๆที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีนะครับต้องบอกว่าพอดีถ้าเขาลงเสาเข็มแล้วนะครับ ก็จะไม่ต้องลงถูกไหมแต่มันจะมีพื้นที่ด้านข้างถ้าเป็นหัวมุมด้านหัวมุมเนี่ยเขาจะไม่ลงเสาเข็มให้เราจึงจะต้องทำงานรากฐานใหม่เพื่อที่จะ เอาไว้สำหรับโซนซักล้างนะครับแต่สำหรับในระยะตัวบ้านเนี่ยระยะตัวบ้านเนี่ยเขาลงเสาเข็มหลังบ้านให้งงไหม เพื่อนๆอาจจะงงอยู่เอาใหม่อีกรอบนะ ถ้าเป็นโครงการที่ลงเสาเข็มให้แล้วเนี่ยเขาจะลงเสมอแค่ระยะตัวบ้าน นะครับถ้าตัวบ้านคุณกว้าง 5.7 ก็ 5.7 แต่ถ้าเป็นหลังมุมเนี่ยพื้นที่ด้านข้างที่มีพื้นที่ด้านข้างตรงนั้นน่ะที่เป็นดินเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงเสาเข็มให้นะครับส่วนหลังกลางทุกหลังลงเสาเข็มให้หมดนะครับอันนี้สอบถามจากทางโครงการได้เช่นกันเนาะทีนี้มันมีความสำคัญยังไงที่ผมเอามาพูดมาเน้นย้ำนะครับเนื่องจากอันนี้เป็นหลังมุมหลังมุมเนี่ยพื้นที่ในห้องครัวเนี่ยลงเสาเข็มแล้วแต่พื้นที่โซนซักล้างก็คือด้านนี้ตามมา ที่ผมเปิดประตูไปด้านนอกเนี่ยคือตรงเนี้ยเขายังไม่ได้ลงเสาเข็ม ดังนั้นเนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยตรงเนี้ย ผมจะต้องนะครับจะต้อง มาทำงานรากฐานเองจะมีอยู่2กรณีคือ1เอาเสาเข็มมาลง2ทำเป็นรากฐานแผ่แล้วก็เทปูนหนาเทให้สูงที่สุดเพื่อให้เวลาทรุดตัวเนี่ยมันทรุดพร้อมกันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับดังนั้นตรงนี้ปรึกษาทางบริษัทส.แสงทองได้เลยว่าควรทำยังไงนะครับ มาต่อกันอีกนิดนึง ทีนี้หลังที่เขาลงเสาเข็มแล้วเนี่ยเขาจะมีผนังสำเร็จด้านข้างตรงนี้ให้ด้วย ตรงนี้ก็คือผนังสำเร็จที่โครงการเขาให้นะครับและ ไม่สามารถใส่ประตูกระจกสไลด์ได้เนื่องจากโครงการเนี่ยเขาเหลือกรอบให้แค่นี้ เหลือกรอบให้เท่ากับประตูสีขาวเนี่ย โครงการเขาจะมีช่อง เป็นรูสี่เหลี่ยมเนี่ยเท่ากับประตูสีขาวเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นแผ่นสำเร็จแผ่นสำเร็จหมายความว่าเป็นแผ่น precast นะครับ precast เนี่ยเขาจะเป็นแผ่นสำเร็จเอามาวางเลยแล้วก็จะเจาะรูสี่เหลี่ยมเนี่ยเพื่อให้คุณใส่ประตูคุณจะสามารถใส่ประตูได้แค่บานเดียวเท่านั้น คุณจะเอาแบบเท่ๆประตูกระจกสไลด์ สไลด์ไปสไลด์สลับเหมือนที่ผมทำไม่ได้นะผมต้องบอกก่อนนะดังนั้น อันนี้ต้องเข้าใจนะครับเป็นประตูนี้ได้อย่างเดียวทีนี้มีบางคนถามว่าอ้าวแล้วอยากได้ลมอ่ะอยากให้อากาศถ่ายเทถ้าปิดไปเลยมันก็ทึบคุณก็จะต้องติดมุ้งลวดเหล็กดัดเพิ่มเพราะว่าเหล็กดัดเนี่ยมันจะมาพร้อมมุ้งลวดนะครับก็จะประมาณนี้เลย นี่ ก็จะมีมุ้งลวดเหล็กดัดตรงนี้นะครับตรงนี้ติดเพื่อที่จะให้ระบายอากาศนะครับแล้วก็กันขโมยผู้ร้ายได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันมีมุ้งลวดมุ้งลวดเนี่ยก็จะกันยุงเข้าไปเนาะนะครับป้องกันยุงกันแมลงอ่ะเข้ามาข้างในเลย หลังมุมจะเป็นประมาณนี้เนาะโซนซักล้างเมื่อกี้ถ่ายแล้วยังขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงสวยๆหน่อย นี่มีระแนงโปร่งครับข้างบนเป็นแผ่นใสเอาไว้ตากผ้าได้เลยสบายๆเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะมาดูด้านในครับตามมาเลย ห้องครัวหลังนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นหลังมุมใช่ไหมทีนี้เคาน์เตอร์ตัว L ทีนี้เคาน์เตอร์ตัว L เนี่ยถ้าเป็นหลังกลางเนี่ยเราจะได้แค่ตรงนี้ถึงแค่ตรงขอบนี้ เท่านั้น ตรงนี้จะไม่มี เพราะว่าถ้าเราตรงนี้ไปเนี่ยเราจะไม่มีที่วางตู้เย็น แต่หลังมุมเนี่ยเนื้อที่เขาเยอะมากๆเลยเขาจะมีเนื้อที่เต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นสามารถเพิ่มความยาวเคาน์เตอร์มาได้นะครับเพิ่มจากมุมมาถึงตรงนี้ได้เลยนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะมาต่อนะทีนี้ตรงนี้ก็คือเคาน์เตอร์ครัวใช่ไหมมุมสุดเนี่ยก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะครับ เป็นซิงค์ล้างจานหลังนี้เจ้าของบ้านเขาเพิ่มเป็น2หลุมนะครับก็สามารถ on top บวกในราคาแพ็กเกจได้เลยถ้าเป็น2หลุมนะครับ2หลุมก็สามารถล้างได้เลยซ้ายขวาซ้ายขวาล้างได้หมดเลยนะครับไม่ต้องห่วง ตรงนี้เป็น2หลุมนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เนาะเป็น top ซึ่งเราจะใช้แผ่นแกรนิโต้นะครับเป็นแผ่นกระเบื้องแกรนิโต้แผ่น 60x60 นะครับในการที่ทำเป็น top ครัวนะครับ มีปลั๊กไฟให้ด้วย1จุดนะครับในแพ็กเกจมีให้นะครับ1.2 เต้าเสียบเนาะ ติดตั้ง hood ดูดควันเตาแก๊สให้นะครับต้องบอกว่า hood ดูดควันกับเตาแก๊สเนี่ยเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่า2อย่างเนี้ยไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจนะครับนอกนั้นรวมหมดเลยนะทั้งกระเบื้องหน้าบานอะไรทุกอย่างรวมหมดเลยแต่2อย่างเนี้ยไม่ได้รวมนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าติดตั้งให้ฟรีนะครับจะสังเกตนะครับว่ากระเบื้องผนังตรง hood เนี่ยเราตัดด้วยกระเบื้องลายนะครับต้องบอกว่ากระเบื้องลายอันนี้เป็นกระเบื้องลายที่เจ้าของบ้านสามารถเลือกได้เลยนะครับกระเบื้องทุกอย่างสามารถเลือกแบบเลือกลายเลือกขนาดได้ที่ Home Pro คุณเลือกได้หมดเลยเรามีงบให้กล่องละ200 บาทนะครับโอเคนะทีนี้ตรงนี้เนี่ย นะครับเป็น ปล่องดูดควันนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถทำอาหารได้เวลาน้ำมันกระเด็นคุณก็เอาผ้าเช็ดอะไรได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็ลายที่เจ้าของบ้านเลือกมาผมว่าทันสมัย modern นะที่สำคัญคือลายเวลาเลือกเนี่ยมันต้องขนาดเท่ากับลายพื้นด้วยนะขนาดกระเบื้องจะต้องเท่ากันเช่นสีขาวเนี่ยเห็นไหมมุมนี้ถึงมุมนี้นี่เท่านี้เท่านี้แผ่นนี้ก็จะเท่ากันเลย ขอบยาแนวมันก็จะตรงกันเนี่ยนะขอบยาแนวจะตรงกันขอบยาแนวจะตรงกันนะครับมันจะตัดกันนะครับถ้าเพื่อนๆเลือกกระเบื้องที่ไม่เท่ากันมันก็จะไม่สวยนะครับประมาณนี้เนาะ อธิบายคร่าวๆนะครับข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบ ข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับแล้วก็ ทำเป็นติดดาวไลท์มีแผ่นใสให้พร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้เลย เนาะ มาต่อนะครับตรงนี้ที่วางตู้เย็นแต่ตู้เย็นอันนี้เจ้าของบ้านบอกว่าอย่าเพิ่งแกะนะครับใส่กล่องไว้ก่อนเป็นตู้ใหญ่เลยใส่ได้สบายดูสูงกว่าผมอีกตู้ใหญ่มาก นะครับตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นนะครับยังมีพื้นที่เหลืออีกนะ ซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถวางเครื่องซักผ้าได้อีกเลยนะ สบายๆเลยนะประมาณนี้วางได้สบายๆเลยพื้นที่ประมาณเมตรนึงเลยอะดังนั้นทาวน์โฮมหลังมุมวางอะไรก็ได้จัดเต็มได้หมดเลยไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะมาทางนี้ หน้าบานเราเป็นของคิงสีขาว อันนี้เป็นบานคู่นะครับ เราจะใช้รุ่นนี้ประจำเลยเป็นบานคู่นะครับ อันนี้เป็นลิ้นชัก ลิ้นชักเปิดออกมาก็จะเป็นที่ใส่ช้อน ใส่มีดใส่อะไรเหมือนที่ผมเคยรีวิว อันนี้ก็ใต้เตาแก๊สใต้เตาแก๊สก็นี่ปูกระเบื้องให้หมดเลยนะครับปูกระเบื้องให้หมดเลย ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ เป็นบานถังแก๊สนะครับ สามารถใส่ถังแก๊สเข้าไปได้นะครับ เชื่อมต่อกับ เตาแก๊สนะครับ ประมาณนี้เขาเจาะรูไว้แล้ว มีรูข้างล่างเนี่ยถ่ายไปดูหน่อยสิ ดันขึ้นไป ดันกล้องขึ้นไป มีรูอยู่เห็นไหมงานและโอเค นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ห้องครัวอันนี้เราไม่ต้องลงเสาเข็ม เราก่อผนังตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านได้เลย แล้วก็ก่อผนังทำหลังคาทำเป็นห้องครัวได้เลยนะครับ ดังนั้นคุณประหยัดงบในการลงเสาเข็มไปเยอะเลยนะ ดังนั้นในราคาแพ็กเกจของทางบริษัทเนี่ยมีหลายราคาให้คุณเลือกเลย ดังนั้นคุณเลือกเอาว่าคุณจะเลือกใช้แพ็กเกจไหนเหมาะสมกับบ้านคุณ โดยที่ ขั้นตอนแรกเลยถ้าจะอยากติดต่อเรานะครับ ผมอยากจะให้ add ไลน์ซึ่ง ID Line เนี่ยจะอยู่ในหน้า YouTube กับในหน้า Facebook มี ID Line แปะอยู่เกือบทุกคลิปเลยนะครับ คุณสามารถ add ไปได้เลย หรือฟังจากที่ผมพูด ID Line แอดมีแอดข้างหน้า S สิงคโปร์ T Thailand C แคนาดา O โอมาน แล้วก็ N นอร์เวย์ @stcon อ่านว่า @stcon add ไลน์ไปเลยจะมีแอดมินเนี่ยคอยตอบคำถามให้กับเพื่อนๆ แอดมินเรามีถึง 3 คนเลยนะ ดังนั้นตอนนี้เราตอบเร็วมากเลยนะครับ มีอะไรสงสัยสอบถามราคาสอบถามได้เลย ถ้าจะให้เราไปวัดหน้างาน เรามีค่าวัดหน้างาน 2,000 บาท 2,000 บาทนี้รวมอยู่ในราคาค่าต่อเติม สมมุติว่าถ้าคุณจะต่อเติม คุณสามารถเอาเงินค่าวัดหน้างาน 2,000 บาทนี้ไปหักได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เราก็เรียนจากความจริงนะครับ แล้วก็คนที่ไปวัดหน้างานก็จะเป็น project planner ซึ่งมีคุณภาพมากเขาจะแนะนำคุณละเอียดมากเลยนะครับว่าบ้านของคุณควรใช้แบบไหนยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนนะครับ และใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยวันนี้ สวัสดีครับ